Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็ NonNunNee นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะจะเป็น vlog เขาใหญ่ 2 วัน 1 คืนแบบ pet friendly นะคะ เราพาลูกชิ้นมาเที่ยวกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ตามไปดูกันว่าเราจะพาไปพักที่ไหนแล้วก็กินอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาถึงที่แรกกันแล้วนะคะ ที่เรามาแวะที่แรกชื่อว่า mitra khaoyai นะ ที่นี่เป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็กว้างขวางมากๆเลย ที่สำคัญเป็น pet friendly นะ เราสามารถพาน้องๆเข้ามาด้านในได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าห้องแอร์ก็ขอให้อยู่ในรถเข็นค่ะ ส่วนวันนี้เราไม่ได้เอารถเข็นมานะ ก็เลยนั่งทานกันด้านนอกนะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
นี่นะคะเรามานั่งกันที่โซนด้านหลังของอาคารสีขาวนะ ก็จะเห็นว่าแบบมันไม่ร้อนนะ มันมีร่มไม้แล้วก็เขากางร่มเอาไว้ให้ด้วยนะคะ นั่งทานตรงนี้ก็บรรยากาศดีแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยค่ะ อุ๊ยซีซ่าสลัดน่ากินมาก ผักดูแบบกรอบอะสดกรอบ แล้วก็เราสั่งกาแฟเป็นแบบลิ้นจี่โรสอเมริกาโน่นะคะ อีกจานหนึ่งนะคะที่เราสั่งนะเป็นบาร์บีคิวนะคะ เป็นซี่โครงหมูแบบนี้เยิ้มๆเลยฉ่ำมาก
Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark.
อร่อย
The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I
นะคะ อีกมุมหนึ่งที่ห้ามพลาดนะ คือสะพานเชือกตรงนั้นทุกคนน่ารักมาก นี่เดี๋ยวไปเดินข้ามสะพานกัน แล้วก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครพาน้องๆมาเขามีมุมให้นั่งเต็มเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอารถเข็นมาก็นั่งด้านนอกได้ร่มรื่นมาก
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out.
อุ๊ยจากตรงนี้คือเห็นพวกแบบเป็ดอะไรกำลังเล่นน้ำกันสนุกเลยนะทุกคน เห็นไหมนะ นี่เพียบเลยอ่ะ น้องออกมาเพียบเลย
Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other
ที่มิตราเขาใหญ่คือกว้างมากจริงๆนะ พอเราเดินมาที่โซนด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีเหมือนแบบบ่อปลานะ เป็นแบบปลาน้ำจืดที่แบบตัวใหญ่ๆอะทุกคน เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
day. The whole room lit up with
โอเคค่ะ เรียบร้อยจากมิตราเขาใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกจากที่นี่กันแล้วนะ จะมาสรุปให้นะ ที่นี่ดีมากๆเลย กว้างขวางนะ แล้วก็มีหลายมุมหลายมูดหลายโทนเลยนะ เดินเล่นไม่เบื่อเลยนะคะ อาหารอร่อย เครื่องดื่มก็อร่อยนะคะ มากันได้เลยค่ะ มิตราเขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ ไป มาต่อกันที่ bok bok Society นะคะ ดูชื่อรู้เลยนะว่าทำไมเรามาที่นี่ต้องเป็น pet friendly แน่ๆ เข้าไปดูข้างในดีกว่า มีไอติมของน้องหมาด้วยนะ ด้านในน้องหมาก็เข้าได้นะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะ เจอเพื่อนอีกแล้วครับผม น่ารัก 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 น่ารักจังเลยครับ เฮ้ย โอ้ตัวขาวมากเลย ที่นี่คือแบบ pet friendly มากๆเลยนะคะ สามารถพาน้องๆเดินเล่นได้ทั่วเลยนะ เป็นสวนกว้างๆแบบนี้เลยทุกคนดีมากๆ น้องหมาใครชอบวิ่งนะ ยิ้มเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็สถานที่ดีนะ เหมาะมากที่จะพาน้องๆมานะ อุ๊ย ตรงนี้เป็นแบบทางเดินดอกไม้ทุกคนน่ารักมากๆเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วนะคะ เราเข้ามาที่พักในคืนนี้ของเราที่เขาใหญ่แล้วนะคะ เราพักกันที่ Uncle Joe Glamping นะคะ หรือว่าชื่อเดิมเขาคือ mdm glamping นะคะ ที่นี่ก็เป็นที่พักแบบ Pet Friendly นะ ที่แบบรองรับน้องหมาได้ดีมากๆเลย ตัวบ้านนะคะจะเป็นแบบกระโจมแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเราพักกันที่หลังนี้นะ แล้วมันก็จะมีแบบสนามหญ้าแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ สามารถปล่อยน้องๆวิ่งเล่นได้เลยนะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ไปเข้าไปดู หลังที่เราจองมานะคะ ที่เป็นกระโจมที่บอกนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เดี๋ยวจะมานั่งกินข้าวกันนะคะ มีโต๊ะมีสนามนะ นี่คือไปดูข้างบนกัน ตอนนี้เขาใหญ่อากาศเย็นแล้วนะทุกคน ตอนนี้ประมาณ4โมงแดดเริ่มร่มแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วหรือว่าจะนั่งทานข้างบนก็ได้นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำสำหรับทำคอนเทนต์นะ แล้วก็มีเปตาข่าย แล้วทุกคนดูวิวด้านหน้าดิ มันเป็นแบบภูเขา โห วิวดีนะ แล้วก็ด้านนอกก็จะมีแบบโซนล้างจานนะ ไมโครเวฟต่างๆนะคะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ด้านนอก เข้ามาข้างในส่วนของที่พักแล้วนะคะ ตรงกระโจมนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ให้ดูรวมๆก็จะประมาณนี้กว้างอยู่นะ เข้ามานะคะ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะ เดี๋ยวถ้าเปิดม่านก็จะเห็นวิวภูเขาด้านนอกนะคะ แล้วก็เถิบมาก็จะมีแบบบาร์โรบแล้วก็แอร์นะ มีเก้าอี้ให้อีกตัวหนึ่งไว้วางของด้วยนะคะ แล้วก็กระเถิบมาตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนะ เตียงน่าจะ6ฟุตเลยอะเราว่ากว้างอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ แล้วก็แม่หมาอย่างเรานะคะ กว่าจะ set up เสร็จนะ ก็ต้องมีแผ่นฉี่ลูกนะ มีที่นอนแบบเจลเย็นนะคะ เอามาด้วยนะ แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำแล้วนะ โอ้ย ก็จะเรียบร้อย มาเดี๋ยวจะพาเขาไปดูห้องน้ำนะคะ ชุบ ประมาณนี้ ก็จะมี shower นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ มีชักโครกนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือ ประมาณนี้นะคะ มีเด็กอยากออกอ่ะ เด็ก ไปไหนลูก บอกให้นอนพักในห้องอ่ะ
I didn't know I was telling a lie. It's been a long
สำหรับราคาที่เราจองมานะคะ จะอยู่ที่ 3,900 บาทนะ เป็นราคาของคืนวันเสาร์นะคะ ราคานี้นะจะรวมค่าน้องหมา 1 ตัว แล้วก็รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 คนเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ Uncle Joe Glamping นะ เขาจะมีบ้านพักแบบเต็นท์โดมเนี่ย ทั้งหมด 3 หลังนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
day for sure. How could I resist your smile? Can we move on as before? I could wait for 1,000 years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the
เช้าแล้ว ตื่นมาทักกับพี่สุกัสอีกแล้ว ไม่ใช่พี่แล้วเป็นคุณปู่สุกัสครับ อายุ 15 ขวบแล้วครับ ส่วนน้อง 2 ขวบ ไม่นิ่งเลย ถ่ายไม่ได้เลย สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะคะ อากาศดีไหม อากาศเย็นมากเลย ลมเย็นมากเลยนะคะ นี่ออกมาเดินกันตอนประมาณ6โมงนิดๆนะ ฝั่งนี้มันจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าสวยแล้วก็อากาศดีมากจริงๆ เขาใหญ่หนาวแล้วทุกคนมาเที่ยวกันเนาะ สนุกเนาะ ไปวิ่งต่อลูกไปวิ่งต่อ ไปวิ่งต่อสิ ดูทำนะ ถ้ามันติด ทำไง ถ้ามันติด ลูกชิ้น ลูกชิ้น ตอนแรกนึกว่ามุมนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทุกคน แต่ว่าเห็นนะ นี่กำลังจะขึ้นเลยเขาด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฟ้ามันสว่างไปหมดแล้วอะ ก็เลยอาจจะแบบเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งนะ พาลูกชิ้นเดินเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับขึ้นมาแล้วนะ เมื่อเช้าอุณหภูมิที่นี่ประมาณ 17 องศานะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวอุณหภูมิคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเขาใหญ่ช่วงนี้อย่าลืมตื่นเช้าๆนะ ที่นี่ลมเย็นอากาศเย็นดีมาก
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word.
นี่นะคะเรามากันที่ร้านกลางป่าโฮมเมดนะ เดี๋ยวจะมาหาขนมหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ที่กลางป่า Homemade นะคะ เขาสามารถพาน้องหมาเข้ามาได้นะ แต่ตามปกติจะต้องนั่งด้านนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยาก private หรือว่าแบบอยากให้น้องอยู่ในห้องแอร์ก็ต้องจองมาก่อนนะ อย่างอันเนี้ยห้องเนี้ยเราจองมานะ ก็คือจะมีแค่เราเลยนะคะ แล้วก็สามารถปิดหน้าต่างเปิดแอร์ได้นะ แต่ตอนนี้ก็คือลมยังเย็นอยู่ก็เลยแบบ เปิดให้มัน flow ไว้นะคะ ห้องนี้น่ารักมากจริงๆ แนะนำให้จองนะ ถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมานี่ต้องชอบแน่ๆเลย ตกแต่งน่ารักมาก อุ้ย ตัวนี้เหมือนลูกชิ้นเลย <laughs> เดี๋ยวจะเดินมาดูขนมเค้กกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ข้างในน่ารักมากเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปเขาใหญ่ 2 วัน 1 คืนแบบ Pet Friendly ของเรานะคะ ทริปนี้ก็ได้พาลูกชิ้นมาอัปเดตคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารที่ต้อนรับน้องหมาเยอะแยะเลยนะ ปลายปีถ้าเกิดว่าใครพาลูกๆมาเที่ยวก็ตามรอยกันได้นะคะสำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Shut the world out. Let's hang out.